ครับพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับก็จะพาทุกท่านมาดูว่า สภาพสำนักงานเกษตรอำเภอหลังจากที่โดนฝนถล่มไปเมื่อคืนนะครับ สภาพเป็นยังไงนะครับ ผมก็โอ้น้องฝนถล่มลงมาแบบอย่างหนักเลยนะครับ ไม่เคยเจออย่างนี้มานานแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าสำนักงานผมเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับก็หลังจากที่ฝนตก อย่างหนักเมื่อคืนนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับเป็นสระน้ำของสำนักงานนะครับ แล้วก็ เป็นสระเล็กๆนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ สภาพสระ สภาพน้ำได้เป็นแบบนี้นะครับ หลังจากที่ฝนถล่มลงมาอย่างหนักเมื่อคืนนะครับ ถ้าคืนนี้ยังลงมาอีกไม่แน่ใจว่าน้ำจะขึ้นไปถึงตรงไหนนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นบ้านพัก ของ ทางอำเภอนะครับ ตอนนี้ข้ามไปไม่ได้นะครับ น้ำเต็มหมดเลย นี่ดูโอ นะครับ สภาพหลังบ้านก็ไม่ต่างจากนี้นะครับ